แม่ครับกินนมไม่ไหว
เฮ้
เอากินหน่อย
เฮ้เฮ้ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูดิ พี่เทแบบผิวหนูแห้งลอกไปหมดเลย ที่โน่นมันหนาวไง เป็นเริมด้วย ดูดิ
เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คโลสี่เอเอเอ
ไปเป็นเริมที่นู่น เวลามันไม่ตรงกันไง คือเราอยู่นู่นอ่ะ เรา
เอามาทุกคนเลยครับใครมีเซ็ตลองโหลหน่อยเดี๋ยวเผื่อช่องไม่ตรง
อยู่นู่นหนูนอนไวมากเลยนะแต่ว่าเวลา ไวของเราที่นู่นอ่ะมันคือที่เนี่ยคือดึกแล้วไง
ชื่อ ลองดีครับลองดีใช้ไมค์ลอยหรือว่าใช้เซ็ตลองโหลหน่อยชื่อเช็คเฮชื่อโลชื่อ
เป็นเริม เป็นเริมเหมือนนอนน้อยไปเลยมันปรับไม่ได้ไง
ได้แล้ว ลองแล้ว
ลงแล้ว
อยู่นู่นหนูนอน5 ทุ่มบางที 5 ทุ่มหนูนอน
ของไมค์เป็นแสนน่ะ
เช็คทดสอบสวัสดีครับ
แล้วอ่ะเออ5 ทุ่มหมดที่นู่นอ่ะ
โหลเดียวก็ดีแล้ว
มันง่วงอ่ะ
ชื่อ
สวัสดีทุกคนคร
เช็คทดสอบสวัสดีคัรับทดสอบทดสอบ
บ สวัสดี เด็กๆสวัสดีวันวิสวัสดีน้องมูนสวัสดีทุกคนนะคะ
ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ๆคิดถึงไหมคะ
เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดละ
ตรงครับ
ตรง
ครับผมขอบคุณครับเช็คทดสอบสวัสดีครับเหลือน้องปอยน้องเพชร น้องปา
เอาหลังรถไม่ลงเหรอ
ยังเซ็งอยู่พอดีเช็คทดสอบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้เฮ้
วันนี้พี่โอย อ๋อโอเคค่ะ พี่ไมค์
เอ เอ
วันนี้บีเอ็มกับรถเบนซ์มานะคะ พรุ่งนี้จะจัดวันเกิดล่วงหน้าให้น้องรถเบนซ์นะคะ
เอ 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 เอทดสอบสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
พี่ส้มสวัสดีคร บ
เช็คทดสอบเสียงสวัสดีครับดี
ป้ามาลาสวัสดีค่ะ ไปยุโรปรอบนี้มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะมากทุกคน
ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คโลดีเฮเฮ เฮเฮ
เอ๊ะ
เฮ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  ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนไม่หลับแต่กลับมาได้
สวัสดีเช็คทดสอบสวัสดีครับ
เอ เอ
เช็คทดสอบสวัสดีครับดีดี
สวัสดีค่ะพี่
ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นันด้วยค่ะ
เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ส้ม
เช็คโลสี่
พรุ่งนี้วันเกิด
แม่เยอะครับ
เช็คเช็ค
อ๋อ
ชื่อ
เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็ค
คือวันเกิดน้องรถเบนซ์วันที่ 23ค่ะ
เอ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 
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆเขาจะจัดวันเกิดให้ล่วงหน้าก่อน
อ โอ
พี่ๆที่
โอ
ชื่อ
อยาก
โอ
ชื่อ
ส่งของ
โอ
ชื่อโลชื่อ
ขวัญให้น้องรถเบนซ์ ส่งที่แม่ได้นะคะ
โอ โอ
อะไรครับลูก
โอโอโอ
บีเอ็มแม่ถามบีเอ็มหน่อยได้ปะ
โอ โอโอโอ
เวลาแม่จะทำอะไรเงี้ยบีเอ็มจะต้องเอาอะไรมาให้แม่ทำตลอดเลย
เช็ค
กันเยอะกินไม่
โอโอ
ไม่ใช่เวลาแม่
เรียน
โอ
จะแต่งตัวหรือทำธุระเงี้ยบีเอ็มจะต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่มาให้แม่
โอ ทดสอบสวัสดีครับดีครับทดสอบครับ
ทำตลอดเลย
ครับ
เวียนเวียน
ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค
ไปให้คนอื่นแกะก่อนได้ไหมจะต้องรักแม่ขึ้นมาทันทีแต่แม่จะทำงาน
เช็คทดสอบเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คโลสี่
โลโลสองอันนี้โอเค
โอเค ครับผมตรงครับถ้าจะเสียงเป็นไงวะ
อะไรอะครับ
ตัวที่สอง
ยอดรับลองพูดมาครับ
สื่อร้องเฮ
สวัสดี
โอเค
สื่อ
ครับไม่เหนื่อยค่
ครับตรงครับ
โอเค
ะ
แล้วใครครับ
ตอนนี้ตรงครับยอดรับเราได้เหลือ
รัก I love สวิต
S
ยอด
ที่สุดสวิต
เอส
ยอดมาแล้วโอเค
อยากไปอีกทุกปี
S
ยอด
คุณเสกสุดสดีตรงครับ
สวยแล้วก็อากาศดีแต่อิตาลีหนาวมาก อิตาลีมัน
เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ดูเป็นเมืองเก่าจริงๆเนาะ
สื่อ
บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบที่นั่นมันแบบมันดูแบบ
ดี ดี
มันดู
คือ
น่ากลัว หรือว่าเราอาจจะไปเมืองที่แบบ
ดี
จริงๆเขาต้องไปเวนิสไปอะไรแบบนี้แต่ว่าฝั่งที่น้ำเพชรไปมันอยู่แถบนี้ไงถ้าแบบข้ามจากฝั่งที่เราไปเยอรมันแล้วไปอีก
ดี ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ชื่อ
แถบหนึ่งมันไกลกัน
ศิลปินลำถวายมือลำโชว์บนเวทีจุดเดียวเลยนะครับ
แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ชื่อ
เอ๊
เจ๊เจ๊ชื่อสวัสดีนะสวัสดี
นี่ไง ไปนั่งกินดีๆเลย
ชื่อ อะไร
ใช่ค่ะเขาแต่ว่าเวนิสมันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งที่น้ำเพชรอยู่มันแบบ
อย่างเงี้ยเราปวดตามาก
มันอยู่อีกแถบหนึ่งไงมันไม่สามารถมัน
อ๋อมีสวดเหรอ
ถ้าขับรถไปอีกมันก็จะไกลเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อ
อ้าว
ไปนี่หมดแล้ว จะตัดแว่นมาแล้ว
เช็คทดสอบสวัสดีครับเช็คทดสอบสวัสดีครับเช็คโลสี่ เช็คโลสี่ทดสอบ
ใช่อิตาลีไม่หนาวขอบคุณครับพี่ส้มคิดถึงนะ
เช็คทดสอบสวัสดีครับเช็คทดสอบเช็คทดสอบเช็คโลสี่โลโล
เวนิสเดินไม่สนุก แต่ว่าหนูไม่ค่อย love อิตาลีแล้ว หนูไม่ love
โล
ไม่ love
โลโลโล โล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 
ไปรอบหน้าน่าจะไปแบบแต่ว่าสวิตก็คือ
โล เช็คทดสอบเช็คเช็ค เช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปอีกไปเล่นไอ้เนี่ยไบรท์ไปขี่ไบรท์ลงภูเขาโคตรสนุกอะ สนุกมากค่ะแต่ว่าอันตรายเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบประมาทอะสามารถพี่บิ๊กเขาเบรกอะถลายเข้าไปในทุ่งหญ้า อันตรายเหมือนกันนะถ้าใครที่แบบ ไม่ระวังอะค่ะเพราะว่ามันเป็นทางเดินน้ำเพชรหนูลองแบบไม่เบรกอะมันแบบมันเร็วมากเลยต้องคอยเบรก ต้องเบรกขวาสวัสดีโยก ต้องเบรกขวาถ้าเบรกซ้ายคือหน้าทิ่ม ไปรอบนี้ก็คือแบบไปเจอ อะไรมามากมาย ปีใหม่ไปไม่ได้ค่ะปีใหม่มีงานเราก็จะได้เที่ยวช่วงกันยานี่แหละ ถือว่าได้ไปพักผ่อน อุ้ยทุกคนแต่ว่าที่ไปเจอ เหมือนได้ไปฮันนีมูน ก็ประมาณนั้นมาค่ะแต่ว่าก็ปกตินะก็สนุกดีไปด้วยกัน เดินเล่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบไปถ่ายรูป วันนี้ยังตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเลยพี่ส้มเนี่ยมากินที่งานนี่แหละ เมื่อเช้าถึงบ้านก็อาบน้ำแล้วหลับยาวเลย
โอเคครับ
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่าแบบเราใช้ขับรถเอาไง น้ำเพชรเพิ่งรู้นะว่าแบบว่าเขาเอา
เช็ค
รถขึ้นรถไฟข้ามประเทศได้
ชื่อ โล ชื่อ
แบบเหมือนจากสวิตไปอิตาลีอ่ะมันถ้าเราขับอ้อมเขาอ่ะมันจะแบบใช้เวลานานไงบอกแล้ว เดี๋ยวเขามาบอกว่าเรื่องอะไร เอาอสูรเหรอ
ไอ้บ้านตัวไอ้บ้านออกจากวะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเมื่อกี้หนูบอกเขาไปว่าเรื่องเนี้ย
เข้าใจแต่ว่ามันต้อง
ศรรามออก
วางตัวให้คนนั้นหน่อย
บอกว่าศรรามออกน้อยนะเขาก็เลยว่าอ้าวออกน้อยเหรอ เขาไม่รู้เจ้าภาพอ่ะเขาบอกมีคนมาขอ
เข้าใจแต่ว่าถ้าจะเอาจริงก็จะเขาให้เอาเนี้ย
เอาอสูรใช่ไหมอสูร
ไม่เอาใครไปอยู่แบงก์อ่ะเอาใครไปอยู่เอส
จริงๆมัน
ก็ไปฟุกแหละ
ใช้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยๆนึกก่อน
ก็เอาซื้อไปเลย ไฟแนนซ์มันออกไอเบลอยู่แล้วไงมีตัวอยู่แล้ว
พี่เบนซ์เปลี่ยนเป็นอสูรสวัสดิ์แล้วลูก
แล้วมันจะเหลือ ไอ้พวกไอ้น้องนนท์มาครบอ่ะ
คุณเล็กคุณใหญ่จำได้ปะ
ลูก แต่ใหญ่
อ้าวหนูก็เป็นนี่ไง กินนมมหาลัยไง ที่เล็กครับครับป้าหนูเป็นคนเล็กเอ้ยดูทำหน้าดูทำหน้า <laughs> ดูทำหน้าพี่เอ็มจำได้ป่ะดูทำหน้าสวัสดีครับสวัสดีเบนจี้
เป็นคุณใหญ่หรือคุณเล็กเนี่ย
อ้าวหนูก็เป็นคุณใหญ่ก็ได้มั้งลูกได้จะหนูจำกรได้ไหมอ่ะเดี๋ยวบีเอ็มเป็นคุณเล็กเอา พี่เบนซ์จำกรคุณใหญ่ได้ไหมล่ะลูกบีเอ็มเป็นคุณเล็กเลยนะ เป็นตัวน้าแบงค์เลยนะเคป่ะ แหมขนาดน้าแบงค์ไม่มาเหรอน้าแบงค์ไม่มากันใครจะเป็นพระเอกล่ะ
มันเป็นตอนเด็กไง เป็นน้ำแบงค์ตอนเด็กไง
หมู ลังเหยื่อเอามาแล้ว สูตรสว่างจดไว้ป่ะ จดป่ะ
เดี๋ยวต้องนึกเรื่องจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน
ขาด
อสูรนะนึกเรื่องกันด้วยนะ
แน่นนี้ มันคือหมุนให้แน่ป่ะ
เอ๊ะทำไมร้อน
สวัสดีค่ะน้ำเพชรไม่ได้มองเลยมีพี่ๆใจดีเปิดมาลัยให้น้ำเพชรไหมครับใช่สวีต้องไปอีก
ร้อนจี่เลย
อ่านอสูร
มุกคอยดูเท่ากับ
เด็กๆผู้หญิงมีใครมาปะ
ปีนั่ง
ฟางงั้นฟางต้องเป็นวรพิษตอนเด็กอะละ
ก็ได้หนูทำ challenge น่ะ
วรพิษ
หนูทำ challenge เต้นกับ
มีใครมาเจ้าขามาป่ะ
แต่ตอนนี้หนูมี100 110แล้วหนูมี110แล้วป้าแดง หนูทำ challenge จริงๆแล้วตอนนี้หนู
ไม่งั้นเดี๋ยวนะ
ปอยยังไม่รู้ตัวเลย
เบนซ์เป็นแพรวพันธุ์ใช่ไหม
เช็ค
หนูทำ challenge ไว้ว่า
เดี๋ยวมามันมา
นี่หนูจะเต้น
ทันอยู่
TikTok กับปอย1นาที จะเต้น TikTok กับปอย1นาที
เบอร์4เบอร์8เลย
ฟางไอ้มุกก็ได้มุกตัวเล็กหน่อยมุกเป็นวรพิษได้ป่ะตอนเด็กอ่ะ
ถึงจังเลยคิดถึงจังเลยชัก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 
สวัสดีครับ น้องกรว่าอะไรเนี่ย
ถึงจังเลยคิดถึง ชักชักชัก สวัสดีชีวาสวัสดี ทุกคนค่ะมาช่วยกันทำ challenge
วันนี้มีกำลังใจให้คุณหญิงไหมคะ
มาช่วยกันทำ challenge กัน อุดหนุนพวงมาลัยหน่อยนะคะ
พี่เบสนึกกรหรือยังลูกดูกรเลยนะ
เท่าเดิมนะคนละ20
กรคุณใหญ่อะลูก
พวงมาลัยพวงละ20นะคะตอนนี้มี110แล้วนะคะ110นะทุกคนช่วยกันช่วยกันเราจะทำ challenge กับน้องปอยเราจะเต้น TikTok
บีเอ็มจำคำพูดได้เปล่าเดี๋ยวป้าเรียก
วินะ
เล็กครับครับป้าไง
ทำ challenge ไงที่น้องปอย
ครับป้า
ตอนนี้ยังมีที่ 110 นะคะพวงมาลัยที่ 110ค่ะ
ครับดังๆอีกครับป้า
มาช่วยกันจ้า
อะไรนะร้องอะไรนะ อะไรนะ อ๋อต้องได้แล้วใช่ไหมโอเค วันนี้ร้องเพราะๆเลยนะ
นะ
พี่ๆวันนี้บีเอ็มจะร้องกลอนแล้วนะ
คนหนุนพวงมาลัยหน่อยนะคะขอคนละ1ใบแดง
เขาซ้อมมาแล้วนะ
ขอ2ใบเขียว
ขึ้นมาเองโอเค
ขอคนละ2ใบเขียว พวงมาลัยคนละ1 2 3 4 5พวง คนละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พวงเร็ว พวงมาลัยหน่อยครับ
มุก
พวงมาลัยหน่อยครับทุกคน อุดหนุนพวงมาลัยหน่อยครับ
ไม่รู้ว่ามันนี่นะ
ครับ
หนูได้ไปเปิด
ต้องพูดไอ้นี่นะแค่ฟ้าไหนลองดิ
ครับ
<coughs> ครับให้มันไอ้นี่กว่านี้หน่อยสิ
ตอนนั้นหนู
ให้มันได้ครับ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปเปิดร้าน
ไม่ควรนั้นน่ะ
ก่อนขึ้นว่าอะไรเนี่ยยังนึกก่อนไม่ออก <laughs> เออก่อนตัวเองเนี่ย
แม่เหรอ ทำไมคิดนานจังแม่ ผมก็รอแม่
เจ้าขาไม่ได้มาใช่ไหม
Female. It's my female food.
เอ๊ะตัวพี่นุ่นตัวลูกอะอภอยกับพี่โมแล้วก็ไอ้พวกนั้นก็เป็นตัวเดิมมันใช่ปะล่ะ เอาตัวหลักที่ไปอะไปสองคนเอาพี่โมกับไอ้พลอยไป ฟ้าใครอยู่กับวรพิษ ฟังเหรอฟังใช่ไหม ไอ้มุกเป็นวรพิษตอนเด็กได้ป่ะ ได้ก่อนป่ะวรพิษตอนเด็กอะได้ก่อนป่ะ ฮะ เออ ท่องเผื่อไปเลยเข้ามาถักเปีย สวัสดีค่ะ นี่เราคนใจดีเปิดมาลัยครับ วันนี้มีกำลังใจคุณหญิงมะลิวัลย์ไหมคะวันนี้คุณหญิงต้องจัดอีเวนต์งานแต่งฉ่ำเลยนะคะวันนี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะน่าจะใช่นะ ได้แล้วได้แล้ว อันนี้หูเชื่อมป่ะหูไม่เชื่อมใช่ไหม ใส่อยู่ตั้งนานเนี่ย มันเชื่อมอีกเครื่อง